สวัสดีค่ะ เรามาดูส่องเห็ดนะคะ เรามาส่องดูเห็ดนะคะ ป่านี้อีกป่าหนึ่ง โอ้ย หน้าดำปีๆอยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป่านี้สวยมาก ป่านี้สวยมากนะคะ ป่า ดูป่า เราดูแต่ป่า ตอนนี้เรายังไม่ดูเห็ดนะคะ เพราะว่าเราหาเห็ดแล้วมันไม่มีเห็ด จะทำยังไงดี มันไม่มีเห็ด อุ้ย มันไม่มีเห็ดได้ไง โยฮันเนส โยฮันเนส อ้าย พี่น้อง ดอกเห็ดงามงาม โอ้ย สะออน ดอกงาม เห็ดดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่ โยเนส เข้ามา โยเนส เข้ามา โอ้ Plukka.
Det blir mye å plukke.
Sånn. ฮะ สะออน ป่านี่
Jeg går plukka.
ฮะ ซอบไปจ้ะเนาะ ก็เห็นพริกซอบหน่อย เอา พริกซอบดอกงามงาม พ่อแม่พี่น้อง ตัดขาให้เบิ่งพี่น้อง สองดอกบ่พี่น้อง ดอกพริกซอบกำลังงามๆเลย น้ำแฉะๆ ชื้นๆ เด้อ เบิ่งมื้อนี้เป็นตามีเห็ดบ่จ๊ะ Klarer du? Hvis ikke, så bare gå rundt. มาเบิ่งเห็ดเฮาอีกแล้ว มาเบิ่งเห็ดอีกแล้ว เบิ่งเด้อ เอ้ย แม่นหมดเด้ โอ้ย ผู้ใดเหยียบ พุ่น มือ แม่นหมด เก็บ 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 Johannes, kom og hjälpa mamma. Kom og hjälpa mamma. Kom og hjälpa mamma. เหรอ ช่วยตัดขาหน่อยเร็ว
Hjälpa migคะ
Klippa.
Så ska jag klippa
Jeg har kniv i hånden min.
Å ja.
เห็นไหม Johannes. โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเฮา เฮามาเจอดงเห็ดเด้อจ้ะ ดงเห็ด ป้า สะออนแท้ ว่าสิวนเมีย ว่าสิวนเมีย ว่าซั่น เฮาวนทางนี้ เฮาเห็นเห็ด เฮาก็สิเก็บอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ลองดู ป้า สะออนเห็ด ดอกใหญ่ใหญ่ โอ้ย ดอกใหญ่ใหญ่ ป่าแรกเด้อนี่ ป่าแรกที่เฮาเจอเห็ด มา เบิ่งเด้อ ป่าแรก โอ้ย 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 สะออนเด้ พี่น้องเอ้ย เห็ดเฮา โยฮันเนส โอ้ย โยฮันเนส Hjälpa mamma. เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง แม่นหมดเด้อนี่ แม่นไปเบิดเด้อนี่ แม่นลงไปเบิด พุ่น เก็บต่อนะจ๊ะ กลุ่มนี่ แกเป็นกลุ่มเดียวได้เต็มกะต่าอยู่นี่ เบิ่งทรงนี่ เพราะว่ามันหลายแหม เด้อพุ่น เด้อ เริ่มเฒ่าแล้วจ้ะ เริ่มแห้งแล้วก็มี อันนี้เริ่มเฒ่าแล้วเด้นี่ ดอกใหญ่ๆ ดู เก็บไว้จักหน่อยนี่ มันติดเฒ่าแล้วเด้นี่ มาบ่ทันนี่เฒ่าเด้นี่ เฒ่าแล้ว มน อุตส่าห์ทะนุถนอมเห็ด อิหยังมาเหยียบมันแตก ดอกนี้งามงามพ่อแม่พี่น้อง แม่นดอกเดียวตั๊ว สี่ดอกจ้ะ เห็นบ่ จ้ะ เห็ดสะอาดสะอาด สะออนเด้ กลุ่มเดียวเกือบเต็มกะต่า เบิ่งเอาโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดดอกงามงาม บ่เปียกซ้ำได้มื้อนี้ ต่ออีกจ้ะ บ่ทันได้ไปฮอดไสเลยนี่ เฮาเอาอยู่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว เบิ่งเด้อ ดอกนี้งามงาม เดี๋ยวนะ เอา เห็ดมันงามงามพี่น้อง เก็บแบบสบายสบายเลย หลังจากที่เฮาไปเที่ยวเนาะ บัดนี้กลับมาพอดีเห็ดออก ตามล่าหาเห็ดในป่าเลยจ้ะ หมู่บางคนก็ไปเที่ยวเพิ่นยังบ่ทันได้กลับเนาะ บางคนเพิ่นไปเที่ยวยังบ่กลับ บัดนี้เฮาก็มีเวลามาหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ หมู่ก็มาตามหลัง ถ้าเกิดว่าเพิ่นกลับมาจากเที่ยวเพิ่นก็สิมาหาเก็บ ช่วงมันออกเดี๋ยวมันก็ออกอีกจ้ะ เพราะว่านี่อากาศร้อนอีกแล้วเนี่ย ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อน เริ่มอ้าวอีกหน่อย จากนั้นเห็ดรอบต่อไปมันก็สิออกมาอีกจ้ะ เบิ่งเด้อ นี่ล่ะ งามขนาดป่านี่แหม นี่เริ่มแก่แล้ว เก็บตัดขามันเลยค่ะ เบิ่งเด้อ แป๊บเดียวเฮาบ่ได้ย่างแบบปุ๊บปุ๊บ อันนี้เฮาก็เก็บเอาเลย ได้เห็ดเต็มกะต่าเลยจ้ะ Kom. Ja, vi skal på vei hjem. Nå snø litt. Ja, vi skal sno. มึงลงไปหม่องนี้ก่อนจ้ะ เมื่อกี้เห็นเห็ดอยู่ไหม แต่ว่าเอากลุ่มนี้ก่อน เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่ง เอากลุ่มนี้ก่อนจ้ะ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่เตอ งามเลย งามเลย อยู่โดดเดี่ยวเลยนะ อยู่โดดเดี่ยวเลยนะ ไปต่อจ้ะ ลงมา มาลงใกล้ๆน้ำ ใกล้น้ำ ใส่ละ เห็นอยู่เหลืองๆอยู่หม่องนี้ไปใส่ละ ย่างเข้าไป ฮะ มาเด้อ เหลืองเต็มไปหมดเลย เก็บ เก็บ เก็บกองก่อนจ้ะ เก็บกองก่อน เพราะว่าเดี๋ยวค่อยตัดขา พาลูกชายมาเล่นในป่าจ้ะ ออกจากเกมจักหน่อย นั่งหยุด 2 เดือน อยู่แต่ในบ้านเล่นแต่เกม เล่นแต่เกมกับหมู่เด้ ผู้ใดอยู่บ้านเขาก็เล่นเกม เจ้าของก็พาลูกออกมาป่านำจากบางมื้อ เดี๋ยวไปเฮ็ดงานแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่บ้าน ก็สิได้เล่นเกมสะใจเพิ่นละบัดนี้ ช่วงนี้พาออกป่าจ้ะ มา เก็บ ประเทศนอร์เวย์บ่อึดบ่อยากจ้ะ ป่าสนหลาย ป่าสนหลาย ช่วงหน้าร้อนก็บ่อึดแต่แนวสิเก็บ Ja, men vi skal på vei hjem. Åh. Ja, เก็บเนาะ ตัดขาเห็ดก่อนจ้ะ ตัดขาเห็ด ลูกชายถือขากล้องซอย เพราะว่ามันตั้งยากเนาะ นี่ละ บ่ลุงตุงนัง ยูทูบเบอร์บ่ลุงตุงนังเข้าป่าเห็ดเก็บเห็ด ดู เอา ได้ก็ว่าเนาะ เขาบ่ต้องปัดบ่ต้องหยังเลยมื้อนี้จ้ะ เห็ดงามงาม เห็ดงามงาม เบิ่งเด้อ สะออน สะออนคักสะออนเนี่ย พูนเรียบร้อยแล้ว
Så moste jeg den.
Ja.
Og så fortsetter den å fly. Og så fløy jeg tilbake opp der.
Ja, ได้สองดอก
Så måtte jeg ta den igjen. Så moste jeg den.
Ja.
Oppi hånda mi. Moste jeg den igjen.
ทาง มันเกิดนำทางไหมจ๊ะ
Og så heiv jeg den vekk.
มันเริ่มแห้งแล้ว เห็นบ่ เป็นฮอยทางแกะ ทางแกะให้ทางกวาง นี่ไหม แห้ง เห็ดแห้งแต่ก็ได้อยู่จ้ะ เริ่มแห้งแล้ว หม่องใดถืกแดด หม่องใดถืกแดดมันแห้งเนาะ หม่องนี้แดดส่องมัน หม่องนี้แดดส่องมัน ดอกใหญ่ละ บานเพอเวอร์ละ เห็ดบานเพอเวอร์ละจ้ะ Ser du det? Ja, oppi der. แม่นหมดเด้อพุ่น Ja, vi skal hjem. Nå snur vi hjem. Sånn.
Det har du sagt hele tiden.
Men vi må ved hjem nå.
Jeg går ned og opp og ned og opp og Ned og opp.
Ja. Vi kan ikke bare gå rett, for du vet ikke. Vi snur hjem.
Ja, men vi har jo vært her før.
Nei.
Jo, oppe der. Plukka jo sopp oppi der.
Har vi?
Ja.
Å. Akkurat i dag?
Ja.
I dag?
Ja.
Å.
Han har gått opp og ned.
เสียวเลย มันคลานไปเอาเห็ดก่อนจ้ะ มันอยู่ไหล่เขาไหม อยากได้เห็ดก็อยากได้ ย้านตกก็ย้านตก อย่าตกไปบ่ตายดอก อย่างน้อยก็สิซ้ำ ก็เลยกล้ามา นี่ นี่จ้ะ ใต้นี่ ใต้ซอกนะ ดอกนี่บานเพอเวอร์อยู่พุ่นน่ะ ป๊าด เห็นบ่ ดอกนี้เคยเห็นดอกใหญ่ที่สุดในที่เก็บมาเลยจ้ะเบิ่ง มันไหลขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะเป็นคล้ายๆกับว่าทางน้ำไหลลงมา หรือเป็นมันไหลลงมาตามเส้นนี้จ้ะเนาะ แม่นหมดเลย เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันมาจั่งใด เกิดแพร่จั่งใด แต่ว่ามันหลายอีหลีพ่อแม่พี่น้อง มันหลายอีหลี นี่เด้อ ป่าใหม่เนาะจ้ะเนาะ มาป่าใหม่ สะออนเด้อ ครั้งแรกที่มาเก็บเห็ดได้ดอกใหญ่กว่าปานนี้ Tenk ikke gå, Johannes.
Hvorfor det?
Han bare går forbi. Ja. ต้นใหญ่ใหญ่ต้นไม้
Å, nei, ikke det.
สิล้มทับหัวเอา เฮาบ่เข้าไปใกล้มัน เอ้า Går det bra?
Den pinnen traff meg akkurat midt i fjeset.
โอ้ วนกลับแล้วจ้ะ อุ้ย โยฮันเนส วนกลับแล้วว่าซั่น กำลังว่าวนกลับแล้วพี่น้องว่าซั่น เอาเบิ่งอยู่วนกลับแล้วว่าซั่น เห็นบ่ เอากัน โอ้ย พี่น้องนะ โอ้ย เก็บค่ะเก็บ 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 วนกลับทางกลับพี่น้อง ทางกลับ มีความสุขในการเก็บเห็ดมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ความสุขในการเก็บเห็ด เข้าป่า เข้าป่าได้เห็ดมันก็มีความสุขแล้วเนาะ สะออนดอกงามๆ นี่มากับลูกชายแล้วจ้ะเด้อ Thai Udon มากับลูกชาย โยฮันเนส วินกลับบ้านแล้ว โยฮันเนสจะกลับบ้านแล้ว วนกลับจ้ะ เฮากำลังสิวนกลับ มาเจอเห็ดดักทาง เฮาสิได้กลับบ้านบ่ เห็ดล้อมไว้หมดแล้ว อีกมื้อหนึ่งแล้วจ้ะ เริ่มแห้งแล้วก็มีจ้ะ ฮะ เริ่มแห้งแล้วก็มี เพราะว่า ฮะ
Se på den pinnen.
อืม
Se, mamma.
Se.
Jeg tror den pinnen har datt ned fra toppen, og så har mose tok den.
Å, ja. Nå knuste den? Nei, jeg tenker ikke det.
Siden det er garantert ikke samme pinne sånn, så jeg bare bøyd opp sånn.
Å, ja.
Det er ikke det.
Ja, nei. Nå mamma klippa litt. ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับ ตัดขาเห็ดให้ขาดเลย ชับชับชับ ตัดขาเห็ดครับพ่อแม่พี่น้อง เสียงรถ เสียงเครื่องบิน Ja, vänta, jeg klippa. นี่ขนาดลูกชายเล่น Du kan du gå og kikke oppe. Du må på vei opp nå. Kan du gå opp, vänta, mamma, oppe på fjellet?
Fjellet?
Ja, oppe der. Mens mamma.
Og på fjellet er langt.
Ja, opp der. Det er fjell oppe. ขึ้นนู่น บอกให้ลูกชายขึ้นไปเทิงภู ขึ้นไปเบิ่งดูว่าทางกลับบ้านเฮาไปทางนั้นแล้วจ้ะ เห็นบ่ เฮากะเบิ่ง เฮากะมานี่แหละจ้ะ เพราะเฮาเก็บเห็ดฝั่งนี้เนาะ
Mamma, jeg skal se på hodet ditt.
Hva er det?
Denne.
Denne. Å, oi. Nosa.
Så lå på pinne.
แม่ก็ได้หนึ่งตะกร้านะคะวันนี้ วันนี้แม่ได้หนึ่งตะกร้า แบตหมด เริ่มจะหมดละ
Jeg er sulten. Har du sprit?
เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ เฮาเข้ามาประมาณ 4 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็พักกินน้ำ พักกินขนม แล้วก็จะวนกลับแล้วจ้ะ อันนี้หนึ่งตะกร้านะคะ เห็ดมันปู สวยสวยหนึ่งตะกร้า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> Ja.
เรียบร้อย